สำหรับเสน่ห์ของชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวเนี่ยนะคะ จะมีเสน่ห์ของความเป็นบ้านๆความเป็นชุมชน ความเป็นวิถี ความเป็นดั้งเดิมของชุมชนนะคะ แล้วก็การอยู่ร่วมกันของชุมชนสองศาสนาสามวัฒนธรรม ที่ใช้ภูมิปัญญาวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องของการอนุรักษ์มาเป็นการขับเคลื่อน เพื่อที่ทำให้คนชุมชนเนี่ยร่วมมือกันทำ
คนที่อื่นมาเห็นปุ๊บเขายังบอกเลยนี่คือเอกลักษณ์ในความที่อยู่แล้วก็รวมกันเหมือนมันสงบสุขแล้วก็อบอุ่น แค่มาถึงปุ๊บเดินขึ้นสะพานนี่ก็ว้าวแล้วค่ะได้ขึ้นสะพานวัดใจมันคือสะพานที่ท่านเดินขึ้นมาแล้วจะรู้สึกว่าฉันจะข้ามไปดีหรือไม่ข้ามไปดีแต่พอเดินมาแล้วต้องวัดให้ถึงฝั่งนี้ค่ะถ้าไม่ได้เดินข้ามมานี่เหมือนมาไม่ถึงคนมาเดินเยอะแยะมาหาดวงตาน้ำเชี่ยวอันนี้คือไฮไลท์ของที่นี่
เสน่ห์ของข้าวเกรียบยานาคก็คือความเหมือนธรรมดา ใครเห็นก็คือมะพร้าวหน้ากุ้ง แต่แปลกตรงที่ว่าขั้นตอนการทำรวมทั้งเรื่องราวที่เขาได้ถ่ายทอดจะสังเกตว่าถ้าเราซื้อขนมกินโดยการเราใช้เงินซื้อไปเนี่ยก็คือจบ แต่ถ้ามาที่บ้านน้ำเชี่ยว ท่านจะได้ฟังเรื่องราว ขนมชนิดนั้นอ่ะมันจะมีค่าแล้วก็อร่อยขึ้นมามากๆเลยอะค่ะ ถ้านึกถึงงอบเนี่ยก็นึกถึงอำเภอแหลมงอบก็ตำบลน้ำเชี่ยวเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของอำเภอแหลมงอบใครเห็นงอบปุ๊บจะนึกถึงบ้านน้ำเชี่ยวทันทีเลยแล้วงอบที่มันยังคงอยู่เนี่ยต้องเอาเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาด้วยแล้วก็ทำให้คนได้เห็นว่างอบบ้านน้ำเชี่ยวเนี่ยมันไม่ได้มีค่าแค่การที่เอามาสวมใส่ ถ้าสำหรับท่านที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ สัมผัสเรื่องของวิถีชาวประมง ซึ่งชาวประมงเนี่ยจะพาเราไปชมอุโมงค์ป่าโกงกางนะคะ ซึ่งสองข้างทางของบ้านน้ำเชี่ยวของเราเนี่ยจะมีป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเลย ตรงนี้เนี่ยก็ได้จากการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาช่วยกันร่วมปลูกด้วย แล้วก็ชาวชุมชนช่วยกันอนุรักษ์ แล้วถ้าจะสร้างความสนุกสนานยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าได้มาลงเรือแล้วก็ได้นั่งแพหันษาของเรานะคะ สามารถที่จะรองรับสำหรับเด็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าผู้สูงอายุเองก็สามารถที่จะมานั่งทำกิจกรรมนะคะ ชมวิวทิวทัศน์สองข้างทางได้ด้วยค่ะ สำหรับผู้ที่อยากจะมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ ก็อยากจะเชิญมาที่บ้านน้ำเชี่ยว เห็นถึงความผ่อนคลายนะคะ จะได้สัมผัสถึงความผ่อนคลาย แล้วก็จะเห็นต้นไม้ที่สวยงาม แล้วก็ระหว่างที่นั่งเรือไปหรือก็จะเห็นนกเหยี่ยวแดงคอขาวนะคะ ซึ่งมาเองทำธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็อยากจะให้มาเที่ยวดูกันค่ะ